รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พลพรรคนักปรุง homecook แน่นอนสิครับว่าอร่อย
จะมื้อพิเศษ มื้อเร่งด่วน มื้อไหนๆก็ได้ทั้งนั้น ปรับให้เหมาะกับตัวเรา รสของใครรสของมัน มีความสุขกว่าเยอะ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ
ลงมือเองที่บ้านของเรานี่แหละครับ รับรองครับว่าตอบได้ทุกโจทย์ โฮมคุกอย่างพวกเราก็สามารถทำอาหารอร่อยๆได้เช่นเดียวกัน สวัสดีครับ และนี่คือพลพรรคนักปรุง homecook ครับ
พลพรรคนักปรุง homecook
ผัดไทยนะครับเมนูเส้นที่เรารับประทานได้บ่อยๆไม่มีเบื่อนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะหาวิธีการดัดแปลงเขาให้เขามีกลิ่นอายที่แตกต่างไปนะครับผัดไทยสูตรนี้จะมีมิติของรสชาติเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยจากส่วนประกอบของมันกุ้งเสวยครับ หัวใจของผัดไทยก็คือน้ำผัดไทยนั่นเองนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเราก็จะมีน้ำปลาที่มีคุณภาพนะครับน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายก็ได้และขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือมะขามเปียกนะครับมะขามเปียกเป็นตัวสำคัญเลยนะครับเพราะว่าเป็น รสเปรี้ยวที่มีเอกลักษณ์ในน้ำผัดไทยนะครับเราจะใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูเนี่ยก็ออกมารสชาติไม่ใช่นะครับคนใช้น้ำมะขามเปียกเข้มข้นของไร่ทิพย์ข้อดีก็คือว่าตัวนี้ครับมีความเข้มข้นที่กำลังพอดีวันนี้พลจะผัดแค่พอชั่นเล็กๆสำหรับ1คนทานนะครับสูตรหนึ่งเราก็จะใช้มะขามเปียกอยู่ที่1ช้อนโต๊ะครับตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับและน้ำปลาครับเราจะตั้งไฟก่อนนะครับแล้วก็ละลายเหมือนการทำซอสผัดไทยปกติเลยครับหลังจากละลายดีแล้วเราค่อยใส่ตัวของมันกุ้งลงไปครับ ตั้งไฟนะครับเคี่ยวให้ข้นขึ้นปิดไฟนะครับเขาข้นละหลังจากนั้นเราใส่มันกุ้งเสวยลงไปครับคนให้เข้ากันครับ ซอสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็พร้อมผัดแล้วครับพร้อมผัดแล้วนะครับน้ำมันครับผมเล็กน้อยกุ้งนะครับเราจะนำกุ้งลงไปทำให้สุกก่อนครับสุกได้ประมาณ 90% แล้วนะครับนำออกมาพักครับความร้อนจะทำให้เขาสุกต่ออีกเล็กน้อยนะครับในน้ำมันเดิมเลยนะครับเราก็จะใส่หอมแดงกระเทียมครับผมใช้โป๊ครับเต้าหู้ครับผมกุ้งแห้งครับกุ้งแห้งอันนี้ผมนำไปแช่น้ำก่อนเล็กน้อยนะครับผัดเครื่องของเราให้หอมครับหลังจากนั้นนะครับเราจะใส่เส้นจันทร์ลงไปนะครับแล้วก็ผัดให้น้ำมันเคลือบเส้นนะครับ เมื่อน้ำมันเคลือบเส้นแล้วนะครับเราจะใส่น้ำลงไปครับน้ำจะทำให้เส้นนุ่มขึ้นนะครับใช้ได้แล้วครับซอสที่เราได้ทำไว้นะครับใส่ไปตอนนี้ได้เลยครับคลุกเคล้านะครับให้ซอสเคลือบเส้นดีครับ หลังจากนั้นนะครับเราดันเส้นออกด้านข้างครับผมตอกไข่ครับ พอไข่ใกล้สุกนะครับเรากลับตัวเส้นลงมาเคล้ากับส่วนประกอบของไข่ครับเร่งไฟได้เลยครับหลังจากที่เร่งไฟนะครับใส่ถั่วงอกครับผมกุ้ยช่ายพริกป่นถั่วลิสงครับผัดให้เข้ากันนะครับใส่กุ้งกลับลงไปครับคนเล็กน้อยนะครับปิดไฟได้เลยครับ ซอสสูตรนี้นะครับต้องบอกว่าครบรสแล้วแล้วเราก็มีใส่พริกป่นมาด้วยเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ผิดครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบทานเผ็ดมากๆจะใส่พริกป่นเพิ่มจะใส่ถั่วลิสงคั่วป่นเพิ่มเรียบร้อยแล้วครับทำไม่ยากเลยลองทำกันดูนะครับ
พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาทำเมนูเนื้อแผ่นรสยากินิคุแล้วก็ฉลองวันคุกกี้เนยถั่วแห่งชาตินะครับด้วยสูตรที่ง่ายและอร่อยกันครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดย ธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์
กะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่
หนังสือแคนดี้แมน ผลิตภัณฑ์ตราคิโคแมน ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป
การถนอมอาหารนะครับก็มีหลากหลายวิธีเลยแต่ว่าสำหรับอากาศแบบบ้านเราอย่างนี้นะครับเหมาะที่สุดก็คงหนีไม่พ้นการตากแห้งนั่นเองครับการตากแห้งเนี่ยจะเป็นการที่เราไล่เอาน้ำแล้วก็ความชื้นเนี่ยให้มันออกไปได้มากที่สุดพอปริมาณความชื้นมันต่ำนะครับแบคทีเรียบางชนิดเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเจริญเติบโตได้ก็เลยทำให้อาหารของเรานั้นเก็บรักษาได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นครับวันนี้ก็เลยจะมาทำเป็นเนื้อแผ่นรสชาติสนุกๆกันไปชมกันเลยครับเริ่มจากตัวเนื้อบดนะครับใส่ลงไปในชามผสมแบบนี้เลยนะครับตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็จะมีโชยุครับเติมลงไปจากนั้นครับรสชาติสนุกๆที่ผมบอกไปตอนต้นก็คืออันนี้เลยครับนี่คิโคแมนครับยากินิคุซังยะครับตัวนี้ก็จะเป็นซอสปิ้งย่างนะครับยากินิคุตัวนี้จะมีส่วนผสมของแอปเปิลนะครับน้ำเลมอนเข้มข้นแล้วก็น้ำมันงาทำให้เราได้รสชาติที่กลมกล่อมนะครับแล้วก็กลิ่นหอมไม่เหมือนใครครับตัดรสหน่อยนะครับด้วยพริกไทยดำนะครับทำการคนให้เข้ากันนะครับเมื่อคนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะปิดฝานะครับคลุมพลาสติกอะไรก็ได้นะครับไม่ให้มันแห้งพักเอาไว้ในตู้เย็นนะครับข้ามคืนนี่ก็เป็นที่เราแช่เย็นไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราจะมาทำการขึ้นรูปนะครับเป็นแผ่นกันอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นกระดาษไขรองอบทั่วๆไปนะครับขอให้มันเป็นแผ่นแบนๆใช้ได้หมดนะครับแล้วก็ทำการตักเนื้อของเรานะครับใส่ลงไปก็ก่อนอื่นก็จะเอาช้อนของเราค่อยๆเกลี่ยไปก่อนนะครับช่วยไปก่อน จากนั้นครับประกบอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็ใช้เป็นไม้นวดแป้งอย่างนี้ก็ได้นะครับกลึงใครไม่มีนะครับไม่สะดวกก็ใช้เป็นก้นหม้อครับค่อยๆกดไปก็ได้เหมือนกันนะ ยังคลึงให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับนี่ จากนั้นนะครับเราก็จะเอาเข้าเตาอบนะครับนี่สไลด์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับอุณหภูมิประมาณ 90-100 องศาเซลเซียสนะครับไม่ซีเรียสอะไรคือต้องการให้มันแห้งนะครับระยะเวลาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความหนาแล้วก็ขนาดของชิ้นด้วยนะครับการถนอมอาหารประเภทแบบนี้นะครับ ยิ่งทำให้แห้งได้เท่าไหร่นะครับจะยิ่งเก็บรักษาได้นานยิ่งขึ้นครับเดี๋ยวเราก็เอาไปเข้าเตาอบกันนะครับอย่าลืมนะครับว่าพอผ่านไปครึ่งทางนะครับกลับด้านด้วยนะครับแล้วก็เอากระดาษออกได้เลย โอเคครับนี่ผ่านไปครึ่งทางนะครับสังเกตดูนะครับว่าผิวด้านบนเนี่ยมันเริ่มแห้งแล้วผมจะทำการกลับด้านนะครับ แบบนี้ครับแล้วก็ลอกออกแค่นี้เองจากนั้นนะครับก็นำไปอบต่อจนแห้งสนิทนะครับใครที่มีตะแกรงสามารถวางบนตะแกรงในขั้นตอนนี้ได้นะครับจะทำให้ลดระยะเวลาในการอบลงครับอันนี้ก็เป็นอันที่เราอบจนแห้งแล้วนะครับมันยังไม่ค่อยปลอดภัยนะครับที่จะทานเลยเพราะฉะนั้นเราควรจะเอาไปทำให้สุกซะก่อนนะครับอย่างวันนี้เดี๋ยวผมจะมาหั่นชิ้นแล้วก็เอาไปทอดนะครับง่ายๆเลย เอามาวางกองๆในจานอย่างเงี้ยครับก็ดูเป็นแบบ snack ที่วางเอาไว้กลางบ้านนะครับให้ใครมาแล้วหยิบกินก็ได้นะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้เนี่ยนอกจากการทอดนะครับเราเอาไปปิ้งย่างนะครับหรือเอาไปอบก็ได้เหมือนกันครับกินเปล่าๆก็เด็ดนะครับกินกับข้าวต้มก็อร่อย วันนี้ครับก็เป็นวัน National Peanut Butter Cookie Day ครับหรือว่าเป็นวันคุกกี้เนยถั่วแห่งชาติของทางฝั่งอเมริกาเขาครับคนอเมริกันเนี่ยครับเขาเอา Peanut Butter หรือว่าเนยถั่วเนี่ยไปผสมใส่ในคุกกี้นะครับเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณต้นศตวรรษที่ 19 ครับหนังสือสูตรขนมสมัยนั้นนะครับจะมีการบอกให้เอาส้อมเนี่ยครับกดลงไปตรงบริเวณหน้าคุกกี้นะครับไขว้กันเป็นรูปกากบาทมันก็เลยกลายเป็นเอกลักษณ์ของ Peanut Butter Cookie ตั้งแต่นั้นมาครับสำหรับสูตรวันนี้นะครับก็เพิ่มความพิเศษนิดนึงนะครับเราจะใส่ทั้งผงโกโก้แล้วก็ช็อกโกแลตชิพลงไปเพิ่มความหอมความมันให้กับเมนูนี้ครับเราจะเอาเนยนะครับเนยจืดที่เป็นแบบอุณหภูมิห้องนะครับมาใส่ก่อนเลยครับตามด้วยน้ำตาลนะครับผมใช้เป็นน้ำตาล2ชนิดนะครับก็มีน้ำตาลทรายขาวแล้วก็น้ำตาลแบบไม่ฟอกสีนะครับเสร็จแล้วเราก็จะทำการตีให้เข้ากันนะครับ โอเคครับตอนนี้เนยของเราเริ่มฟูเบาดีแล้วนะครับผมจะใส่เนยถั่วนะครับลงไปจากนั้นเราก็ตีให้มันเข้ากันนะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับต่อไปใส่ไข่นะครับตามด้วยกลิ่นวานิลานะครับเล็กน้อยตีให้เข้ากันอีกครั้งครับต่อมานะครับอันนี้คือส่วนผสมของเหลวของเรานะครับผมก็จะร่อนนะครับก็จะมีแป้งอเนกประสงค์นะครับใส่ลงไปมีเกลือนะครับเบกกิ้งโซดาครับก็ทำการร่อนได้เลยนะครับคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับจากส่วนผสมของเรานะครับผมจะทำการแบ่งครึ่งนะครับ ตอนนี้เราได้โดมาเป็น2ส่วนเท่าๆกันนะครับส่วนแรกผมก็จะร่อนแป้งอเนกประสงค์ใส่ลงไปนะครับเหมือนเดิมครับนี้เราคนให้เข้ากันครับและในส่วนที่2นะครับเราก็จะมาใส่ผงโกโก้จะเป็นโกโก้ของใครไปไม่ได้นอกจากทิวลิปครับแต่วันนี้ไม่ใช่ทิวลิปธรรมดาครับเป็นนี่เลยทิวลิปโฮมเบคครับอบความสุขทุกเมนูอร่อยนะครับตัวนี้ทำมาเพื่อคนที่ทำขนมอยู่บ้านไม่บ่อยนะครับเป็นครั้งคราวด้วยซองขนาดเล็กแบบนี้ครับทำให้เราสามารถประหยัดเงินในกระเป๋าได้ครับไม่ต้องซื้อทีนึงซองเยอะๆใหญ่ๆนะครับตัวโฮมเบคเนี่ยครับซีรีส์นี้จะมีทั้งโกโก้สีมาตรฐานสีเข้มสีดำเข้มนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีช็อกโกแลตชิพทั้ง2สีแล้วก็ compound ช็อกโกแลตทั้ง2สีเหมือนกันครับสำหรับสูตรนี้นะครับเราใช้15 กรัมผงโกโก้ของทิวลิปเนี่ยครับเขาทำมาจากเมล็ดพันธุ์ชั้นดีจากแอฟริกาครับเรื่องกลิ่นเรื่องความหอมมันเนี่ยอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆคนให้เข้ากันนะครับนอกจากเอามาทำขนมแล้วนะครับเอาไปทำเครื่องดื่มก็ได้นะครับทำใส่อาหารก็ได้เอาละครับเราผสมกันจนมันเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเอาไปแช่ในตู้เย็นนะครับหรือว่าตู้ฟรีซก็ได้นะครับแป๊บเดียวเพื่อให้โดมันเย็นก่อนพอคุกกี้โดมันเย็นก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นครับคุกกี้ที่มีเนยเป็นส่วนประกอบเยอะๆแบบนี้นะครับเมื่อเรานำไปแช่เย็นก่อนเนี่ยจะทำให้การตักเอามาตวงเอามาชั่งนะครับเป็นไปได้ง่ายขึ้นครับโอเคครับตอนนี้ตัวคุกกี้โดของเราก็เย็นดีแล้วนะครับผมก็จะใช้เป็นสกู๊ปไอศครีมเล็กๆแบบนี้นะครับตักขึ้นมาก้อนละประมาณ15 กรัมเนี่ยกำลังดีนะครับเสร็จแล้วนะครับก็มาทำตัวคุกกี้ที่เราผสมโกโก้ต่อนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะหยิบทั้ง2สีนะครับมาผสมกันนะครับจับมาประกบกันแบบนี้นะครับแล้วเราก็กลึงให้เป็นก้อนกลมๆนะครับมันก็จะได้เป็นลักษณะเหมือน marble อย่างนี้ครับง่ายๆนะครับวางลงไปในถาดคุกกี้ได้เลยทำซ้ำจนหมดนะครับโอเคครับตอนนี้เรา preheat เตาอบเอาไว้นะครับที่อุณหภูมิ180 องศานะครับโปรแกรมไฟบนล่างก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะใช้ส้อมนะครับหรือใช้มือก็ได้กดลงไปจากนั้นผมก็จะใส่เป็นช็อกโกแลตชิพของทิวลิปโฮมเบคนะครับเราไม่ได้ใช้เยอะนะครับใช้แค่แต่งหน้าเฉยๆจากนั้นครับเกลืออันนี้จะเป็นเกลือแบบเกล็ดนะครับถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ข้ามตรงนี้ไปนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเป็นเกลือเกล็ดอย่างเงี้ยใช้เกลือปกติที่เราปรุงอาหารได้ไหม ไม่ค่อยแนะนำครับเพราะว่าอันนั้นน่ะมันจะละลายไปเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับทำให้คุกกี้ของเรานั้นออกรสเค็มจากนั้นเราก็ไปอบกันได้เลยครับ เมื่อนำออกมาจากเตาแล้วนะครับก็จะพักให้คลายร้อนสัก 2-3 นาทีจากนั้นก็ย้ายไปพักบนตะแกรงต่อครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวัตถุดิบส่วนใหญ่นะครับก็มักจะมีติดบ้านกันอยู่แล้วดูจบแล้วอย่าลืมลงมือทำตามนะครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecook
สนับสนุนรายการโดย
ฮักปันข้าวไทย ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อคนไทย LG InstaView Door in Door เคาะ2ครั้งเพื่อเห็นด้านใน
หนังสือแคนดี้แมน ผลิตภัณฑ์ตราเครสโป ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอร์มิค
เอาใจคนชอบทานบาร์บีคิว pork rib นะครับ ส่วนมากเขาก็จะย่างๆนะครับ วันนี้เราจะใช้เทคนิคที่ใช้เวลาน้อยกว่านะครับ นั่นก็คือการทอดครับ อร่อยไม่แพ้กันครับ มากับซอสบาร์บีคิวเข้มข้น เราใช้เป็นซี่โครงหมูอ่อนนะครับ ในการปรุงรสเนี่ยจะเป็นการปรุงรสที่ตัวซี่โครงหมูนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปทอด หลังจากทอดแล้วเราจะไปเคล้ากับซอสบาร์บีคิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องปรุงที่พลใช้ในการปรุงรสนะครับง่ายๆวันนี้เลยครับ McCormick Grill Mate Montreal Steak นะครับ ตัวเนี้ยหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะปรุงสเต็กเนื้อได้อย่างเดียวหรือเปล่า แล้วจะเหมาะกับการย่างอย่างเดียวหรือเปล่า จริง ๆ แล้วปรุงได้ทุกรูปแบบซี่โครงหมูนะครับก็เข้ากันได้ดีเช่นเดียวกันครับ เราใช้ 1 ช้อนโต๊ะนะครับถูนะครับบนตัวซี่โครงหมูนะครับกระจายให้ทั่วๆครับเวลาที่เรายกขึ้นมานะครับจะไม่มีเศษเนื้อสัตว์ที่กองอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับเป็นอันว่าใช้ได้ครับพักให้คลายความเย็นถือว่าเป็นการหมักไปด้วย ไม่ต้องพักในตู้เย็นนะครับพักที่อุณหภูมิห้องเลยประมาณ 20 นาทีครับซึ่งในระหว่างนี้นะครับเราอุ่นน้ำมันได้เลยครับน้ำมันที่เราใช้ทอดรอบแรกเนี่ยเราจะทอดที่ 150 องศา แป้งสาลีนะครับเคล้ากับตัวซี่โครงหมูของเราบางๆครับ อุณหภูมิน้ำมันได้ที่แล้วนะครับเราทยอยลงทอดนะครับรอบแรกประมาณ 5 นาทีใช้ได้แล้วครับเรานำออกมาพักก่อนแล้วก็ทยอยส่วนที่เหลือลงทอดนะครับ รอบแรกนะครับหลังจากที่เราทอดที่ 150 องศา 5 นาทีนะครับนำออกมาพักเล็กน้อยนะครับระหว่างนี้พลเร่งน้ำมันขึ้นมาที่ 180 องศาเพื่อทอดเฟรนช์ฟรายเสิร์ฟคู่กันครับเราใช้เฟรนช์ฟรายแช่แข็งนะครับทอดที่ 180 องศาครับ จะสังเกตนะครับว่าเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมีบทบาทในการทอดอย่างยิ่งนะครับเพราะทำให้เพื่อนๆเนี่ยแม่นยำในเรื่องของอุณหภูมิน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับเราไล่ทอดเป็นระดับเลยครับตั้งแต่ทอดหมู 150 องศาให้สุกนะครับมาทอดเฟรนช์ฟราย 180 ตอนนี้เราตั้งขึ้นมาให้ร้อนขึ้นไปอีกระดับนะครับ 200 องศา เราต้องการให้ผิวของเขากรอบ แล้วก็มีสีสวย เราจะทยอยลงทอดเดี๋ยวเราอาจจะแบ่งเป็นทอดสัก 3 ครั้งนะครับเพราะว่าใช้ระยะเวลาสั้นมากครับประมาณแค่ครึ่งนาทีก็ใช้ได้แล้วนะครับเป็นการใช้ความร้อนสูงๆในระยะเวลาสั้นๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวซี่โครงหมูทอดของเรานะครับในการเสิร์ฟนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติของบาร์บีคิวเราจะใช้บาร์บีคิวซอสครับสำหรับรสชาติของบาร์บีคิวในวันนี้นะครับมาจากนี่เลยครับ McCormick Grill Mate Vintage Smokehouse Barbecue Sauce จริงๆแล้วเขามีหลายรสชาตินะครับก็จะมี chili pepper ออกเผ็ดๆนิดๆ brown sugar ก็ออกหวานๆนะครับตัวนี้ก็จะหอมกลิ่นลมควันครับ พลชอบทั้ง 3 ตัวครับ เดี๋ยวเราก็จะบีบตัวซอสไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็นำซี่โครงหมูของเราเนี่ยแต่ละซี่โครงหมูนะครับ เราทาเขาให้ชุ่มๆ แล้วก็จัดเสิร์ฟนะครับ ซอสบาร์บีคิวตัวนี้ที่พลชอบมากๆนะครับ เพราะว่าเขาอเนกประสงค์จริงๆ ใช้หมักก็ได้นะครับ หรือจะใช้ทาแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้เป็นน้ำจิ้มก็ได้เช่นเดียวกัน หลายๆคนนะครับที่เคยคุ้นเคยกับการทานเฟรนช์ฟรายกับซอสมะเขือเทศนะครับ ลองเปลี่ยนครับ ลองเปลี่ยนมาจิ้มกับบาร์บีคิวซอสของ McCormick ครับ อร่อยในรูปแบบที่มีมิติของรสชาติที่มากกว่า ลองดูนะครับ สูตรนี้ทำไม่ยากเลยครับ แนะนำนะครับ เวลาที่รับประทานเราใส่ถุงมือพลาสติกก็ได้ครับ ใช้มือทานเนี่ยอร่อยที่สุดแล้วครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดยพาสต้าแอคเนซี่
น้ำจิ้มสุกี้เทศไทย อร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่ม
หนังสืออิตาดากิมัส
เครื่องผัดกะเพราและซอสผัดเปรี้ยวหวานไทยตราแม่พลอย อร่อยง่ายทันใจมีคุณภาพซันควิกน้ำผลไม้เข้มข้นจากผลไม้แท้ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำมัฟฟินนะครับรับประทานเป็นอาหารเช้าก็ได้ หรือว่ารับประทานเวลาที่เราหิวๆอยากให้อิ่มท้องก็ได้นะครับ ข้อดีของมัฟฟินสูตรนี้ก็คือว่าเขามีรสชาติที่สดชื่นจากผลไม้เมืองร้อนหรือ tropical fruit นั่นเองครับ และเมนูนี้ก็คือ tropical fruit muffin ครับเราเตรียมถาดอบไว้นะครับ จะเป็นถาดอบเหมือนคัพเค้ก ถาดอบมัฟฟิน 12 หลุมนะครับ แล้วก็เพื่อความง่ายนะครับ เราก็รองกระดาษไว้ ถ้าเพื่อนๆไม่รองกระดาษก็ฉีดสเปรย์น้ำมันลงบนถาดนะครับสำหรับเตาอบนะครับ เราจะใช้ไฟอยู่ที่ 190 องศา โปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับสำหรับมัฟฟินสูตรนี้นะครับ นอกจากจะอัดแน่นด้วยรสชาติของผลไม้แล้วนะครับ เรายังมีหน้าของ streusel นะครับ ซึ่งจะเป็นเหมือนเกล็ดเป็น crumble นะครับ คุกกี้อยู่ด้านบนด้วย ในส่วนของ streusel นะครับ เครื่องที่มีก็ได้แก่แป้งสาลีอเนกประสงค์ มะพร้าวนะครับ เป็นมะพร้าวอบแห้งน้ำตาลทราย และก็เนย เราใช้เนยเย็นครับ แค่ 4 อย่างเท่านั้นเองครับ ใส่เนยนะครับ ลงในชามผสม ตามด้วยแป้งสาลี มะพร้าวอบแห้ง น้ำตาลทราย เราใช้ที่สับแป้งนะครับ หรือ pastry cutter นะครับ กดเนยนะครับ สับส่วนผสมไปเรื่อยๆนะครับ จนเขามีลักษณะเป็นเหมือนเกล็ดเล็กๆนะครับ เป็นลักษณะเหมือนคุกกี้ crumble นะครับ ป่นๆแบบนี้ แล้วเราก็นำไปพักในตู้เย็นครับในการทำตัวมัฟฟินนะครับ เราต้องการชาม 2 ใบ ชามใบใหญ่นะครับ เราใส่ส่วนประกอบของแห้งลงไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใช้ตะกร้อเนี่ยคนง่ายๆ อย่างสูตรนี้นะครับ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ มีน้ำตาลนะครับ ผงฟู เบกกิ้งโซดา แล้วก็เกลือ เท่านี้เองครับ ของแห้งทั้งหมดนะครับ เราคนเข้าด้วยกัน ในอีกชามผสมนะครับ เราก็จะผสมส่วนประกอบที่เป็นของเหลวนะครับ ซึ่งได้แก่ไข่ไก่นะครับ วานิลา น้ำสะอาด เนยละลาย รวมถึง ส่วนประกอบที่ให้รสชาติของผลไม้รวมได้ดีที่สุดในวันนี้นะครับนี่ครับน้ำรสผลไม้รวมชนิดเข้มข้นของ Sunquick ครับการที่เราใช้น้ำผลไม้เข้มข้นเนี่ยครับข้อดีก็คือว่าเราสามารถเจือจางได้ตามความชอบของเราเลยนะครับขวดเดียวจบเลยได้รสชาติของผลไม้ที่หลากหลายอย่างแน่นอนแถม Sunquick นะครับเวลาที่เรารับประทานเนี่ยเราก็ยังได้วิตามินซีด้วยครับเอาละครับเดี๋ยวพลจะใช้ชามผสมอีกใบหนึ่งนะครับตวงส่วนประกอบของเหลวทั้งหมดครับตวงซันควิกก่อนเลยนะครับเราใช้ทั้งหมด60 กรัมครับเจือจางด้วยน้ำสะอาดใส่กลิ่นวานิลานะครับไข่ไก่1ฟองเนยละลายครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีครับแล้วเราก็เอาส่วนผสมของเหลวเนี่ยนะครับใส่ลงไปในส่วนผสมของแห้งครับเราจะไม่ตีส่วนผสมมากนะครับแค่คนให้พอเข้ากันก็ใช้ได้แล้วครับ เราจะใส่ผลไม้อบแห้งด้วยนะครับสำหรับผลไม้เนี่ยเพื่อนๆเลือกตามใจชอบได้เลยครับวันนี้ผมใส่เป็นสับปะรดกับมะละกอครับนอกจากผลไม้แห้งนะครับถั่วครับผมอันนี้เป็นวอลนัทที่อบแล้วนะครับเขาให้กระจายทั่วๆเดี๋ยวเราจะชั่งน้ำหนักนะครับว่าส่วนประกอบของเราเนี่ยมีเท่าไหร่หารด้วย12นะครับถ้วยหนึ่งนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ80 กรัมครับแล้วก็ใส่ลงในพิมพ์ให้เท่าๆกันครับหลังจากนั้นเราก็จะนำสตูเซลนะครับที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นเนี่ยครับออกมาครับแบ่งเป็น12ส่วนเท่าๆกันโรยหน้าตามด้วยผลไม้แห้งกับถั่วที่เราแยกไว้อีกส่วนหนึ่งครับเตาอบของเราเรียบร้อยแล้วครับเราจะอบมัฟฟินสูตรนี้นะครับ190 องศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนอบทั้งสิ้น18 นาทีครับมัฟฟินตอนนี้ยังร้อนอยู่นะครับเราจะทานอุ่นก็ได้บางคนก็จะชอบเข้าไมโครเวฟเตาติ้งเล็กน้อยนะครับหรือทานที่อุณหภูมิห้องก็ได้ถ้าเราทานภายใน 1-2 วันพลแนะนำครับว่าไม่ต้องแช่เย็นแต่ถ้าเกิดอยากเก็บนานกว่านั้นนะครับใส่ในกล่องที่แบบมีฝาปิดสุญญากาศอะไรอย่างเงี้ยครับเก็บได้ถึง1สัปดาห์สบายๆเลยครับเสร็จเรียบร้อยครับต้องบอกว่าเป็นมัฟฟินสูตรง่ายๆที่เพื่อนๆนะครับสามารถประยุกต์สามารถลองดัดแปลงเองได้นะครับแล้วลองดูนะฮะเสน่ห์ของมัฟฟินเนี่ยครับเราต้องอบให้สุกกำลังพอดีเนื้อเขาจะไม่เนียนเหมือนเค้กนะครับเขายังจะมีความร่วนๆซุยๆนะครับรับประทานกับกาแฟช่วงเช้าเนี่ย เป็นมื้ออาหารเช้าง่ายๆเลยครับแถมได้ประโยชน์ด้วยครับลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ